เจมส์แล้วถ้าสมมติแบบอย่างของแม่หนิงอย่างเงี้ยยายคนนั้นน่ะยายคนนั้นน่ะยายอักษรตัวเอ็มอะเนาะ
อ่ะ อ่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่มีเอาอักษรย่อ
ที่ไปเอ่ยชื่อเขานะ เดี๋ยวโดนฟ้องนะ
อักษรย่อเฉยๆไม่มีไม่หนีไม่จ่ายณปัจจุบันเนี้ยของแม่หนิงอะเขาสามารถแบบเรียกค่าปรับหรือดอกเบี้ยอะไรได้ไหมหรือว่ามันรวมอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
เออ
ดอกเบี้ยเป็นไปตามคำพิพากษาตามยอมครับผมไม่รู้ว่า
อ๋อตามพิพากษาอยู่แล้ว
ใช่ผมไม่รู้ว่าคำพิพากษาตามยอมนั้นเนี่ยมันไปถึงไหนอย่างไรนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือกรณีลูกหนี้ลักษณะแบบนี้เราต้องวัดเขาวัดใจเขานิดนึง
อืม
ว่าเขาเนี่ยมีหน้ามีตาทางสังคมไหม
อืม
หรือเขามีรายได้ที่จะเพียงพอมาจ่ายหรือเปล่า
อืม
อืม
วัดเขาอย่างนี้ครับฟ้องเป็นคดีล้มละลายเพราะมูลหนี้พี่เกิน1 ล้าน
อ
อ่า
จ่ายค่าขึ้นศาล 5,000 บาทเอง
อ่า
อันนี้คือเป็นแบบ worst case จริงๆถูกไหม พี่
ใช่
worst case
อ๋อ
ฟ้องล้มละลายเลยพอฟ้องล้มละลายปุ๊บบางคนอ่ะเขามีหน้ามีตามีตำแหน่งในทางสังคม
จริงๆอือหือ
อืม
หรือมีหน้าเป็นบอร์ดนั่นบอร์ดนี่เป็นกรรมการบริษัทนั้นบริษัทนี้ล้มไม่ได้ไง
อือหือ
อืมอืม
ก็จะต้องหาเงินมาจ่าย
อืม
แต่ถ้าเป็น
อ่า
นะครับ
ยายคนนี้เขาเป็นแค่พนักงานประจำเนาะแม่เนาะก็หาประกันสังคมว่าเขาทำงานที่ไหนแล้วก็แบบหักเงินเดือนเขาได้ไหม
อู้นี่เก่งเนอะ
ไม่ฉันศึกษามาอย่างดี
นี่เก่งเนอะเออ
คือการหักคือการ
ได้ไหม
แบ่งเป็น2ส่วน
อืม
ส่วนที่1ถ้าคุณไปยึดเงินเดือนเขามันจะมีเลทของมันอีกว่าห้ามยึดเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้แต่
อ่า
อ่า
ให้เหลือไว้ 20,000อันนี้อันที่1 อันที่2ครับถ้าเขาเป็นข้าราชการคุณก็ไปยึดอายัดไม่ได้เพราะเงินเดือนข้าราชการต้องห้ามไม่ให้ยึดอายัดอันนี้ส่วนที่1นะ
อ๋อ
อ่าฮะ
นี่คือเงินเดือนก็จะถูกแตะอย่างนี้แต่
อืม
ค่ะ
มันจะมีกรณีหนึ่งครับผมยึดมาแล้วผมรู้ลูกหนี้เนี่ยนะครับเคยให้เจ้าหนี้เนี่ยโอนเงินให้กับบัญชีนี้ของเขาเป็นประจำที่ตอนที่ยืมอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
เขาก็คงจะไม่คิดว่าเราจะเก็บเลขที่บัญชีเขาไว้
ค่ะ
นะครับเราไม่ยึดเงินเดือนเพราะยึดเงินเดือนมันติดเงื่อนไขหลายอย่าง
อืม
ค่ะ
ผมยึดเงินในบัญชีนี้เพราะนั้นเงินเข้ามาในบัญชีเท่าไหร่ไม่รู้ผมยึดหมดแล้วก็โทรมาด่าผม <laughs> โทรมาด่าผมบ้างเนี่ยผมเดือดร้อนบ้านผมต้องผ่อนรถผมต้อง
เออ
ค่ะ
อ้าวแล้วเจ้าหนี้เขาไม่เดือดร้อนเหรอ
อืม
เออถูก
นิ้งถามอันหนึ่งสมมุติว่าลูกหนี้เนี่ยมีการใช้ชีวิตค่อนข้างลักชู
ครับ
แล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
ครับ
แล้วมีของแบรนด์เนม
ครับ
เราสามารถไปยึดของแบรนด์เนมเขามาได้ไหมแล้วหักลบกบหนี้กัน
โอเคคือกรณีอย่างเงี้ยก็เหมือนกับที่ผมเคยเกริ่นไปเมื่อตอนต้นรายการว่า
ค่ะ
ข้าวของภายในบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปยึดได้นะแต่ว่าต้องตั้งเรื่องยึดทรัพย์สินภายในบ้าน
อืม
ค่ะ
ประการแรกก่อนเขาต้องเป็นเจ้าบ้าน
อ่า
ถ้าเขาเป็นผู้อาศัยไม่ได้
ไม่ได้
อืมต้องไปสืบอีกนะแม่นะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยลูกหนี้พวกนี้เขารู้ค่อนข้างรู้ตัวเองดีเขาก็จะย้ายตัวเองไปอยู่ที่อื่น
อืม
อ่า
ย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ที่อื่น
เป็นผู้อาศัย
ย้ายทะเบียนบ้านเป็นผู้
เป็น
อืม
อาศัย
ผู้อาศัยที่หลังบ้านหลังอื่นเขาจะไม่เป็นเจ้าบ้าน
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเกิดเขาคิดจะโกงนะ
ค่ะ
อืม